สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้าสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็มีบรรยากาศของการแวะซื้อของไปเฮ็ดโรงทานมาฝากพี่ฝากน้อง
มีเกตผักกาด
ไหน
คันส้ม
จ้ะอันคันส้มก็มีคันแล้ว
ถุงละเท่าไหร่นะพี่
ถุงละอันไหนคะ
อันข้างบนน่ะ
ทำแหละ
อันยังไม่คั้นบอก
อันนี้
ใช่ใช่อันสด
อันสดอันนี้อันคั้นส้มอันสดถุงละ20
ถุงละ20เป็นไป
3 ถุง 50
ไปพิจารณาบาจาชม
พี่ก็เวลาละเลยเลย
อุ้ยผัก
สำหรับของที่เฮาสิแวะซื้อในมื้อนี้นั่นก็คือเฮาสิพากันมาซื้อบักแตงโมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับโรงทานบักแตงโมนี่เจ้าภาพนั้นก็คือป้าบุตรของเฮานั่นเองเนาะค่ะพี่น้องป้าบุตรนั้น Facebook ของเราก็คือ ดอกหญ้าในป่าพูนเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เองแม่อันดาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำป้าหลายๆด้วยจ้าสำหรับงบประมาณในการซื้อบักแตงโมนี่ป้าบุตรก็ได้โอนเงินมาให้นาจิตประมาณ500บาทเนาะค่ะพี่น้องบัดท่านี้แม่อันดาก็เลยสิเป็นคนพานามาซื้อ ในส่วนนี้นั่นก็ถือว่าข่อยก็ได้มีส่วนร่วมกับเราเนาะค่ะพี่น้อง มีส่วนร่วมในการพานามาซื้อ นอกจากนั้นแล้วเฮาก็ขนขึ้นรถของเฮาเสร็จแล้วเฮาก็สิพากันไปพาแล้วเฮาก็สิพากันเอาไปแจกให้เรานำเด้อค่ะพี่น้อง โตปาบุตรนี่เราก็เฮ็ดงานอยู่ที่สมุทรปราการเนาะจ้า แต่ว่าเราอยากเฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องเราก็เลยสิโอนเงินมา บัดนี้พวกข่อยอยู่ทางบ้านนั้นพวกข่อยก็เลยสิจัดการให้เราให้เรียบร้อยเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับสถานที่หมองที่ว่าแม่อันดาถ่ายอยู่ในตอนนี้นั่นก็คืออยู่ไกลๆกับอันซินสังขะ หรือว่าสิเป็นหมองสวนทานตะวันนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องหมองนี้นั่นเขาเจ้าก็จะปลูกผักขายพร้อมเด้ค่ะผักนี่ก็บ่แพงเด้ค่ะพี่น้องก็สิมาสดๆจากสวนคือจังพี่น้องเห็นเลยเนาะจ้ามาจ้าต่อไปแม่อันดาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของการซื้อของนำกันต่อไปเบิ่งนำกันต่อเลยค่ะพี่น้อง
เป็นให้จีจานหน่อยละหง
เออนั่นแหละเสีย
กรอบ
ไอ้จังนะพี่ซ้ำนะมอง
โอ้ย ไม่เรื่องบ่ไม่จ้าพี่ซ้ำ เออไปเนี่ยอ่างในตะไมเองไป
เนี่ยแกพงในตัวเนี่ย
เนี่ย ทุ่งมะนาไหนไหมคะ
ไม่ร้อยถุงไม่ร้อย
ว่าโซโดดึงเรื่องตัวเนกวยน่ะโด <laughs> แองบ่ นี่ถุงในหาซ้ำ เอานี่ถุงนึง อันนี้ก็100บ่
จ้าร้อยทั้งหมดเลย
เอาเนี่ยเอา3ถุงไปเอาร้านอื่นอีกไหม ตะบีแอร์จะแอร์เด้อ จ้ะ โครเวล
คอนแตกตำบลคอนแตก
บ้านขอนแตกค่ะ จ้ะ มีงานตอนนี้ไปวะ
งาน
อะไรคะ
ปิดทองฝังลูกนิมิต จีจีจีเด้อในนามคนอะไรนะบ้านขอนทองนะ แนะนำเชิญชวน <laughs> จีวีวีจึงบึนกระสตางหมดวัดวีวี <laughs>
ไอ้น้อยเองนี่
ไหนเอาอะไรล่ะ
นี่ไปแอมคะ
เนอะพี่บุญแอนเนาะพี่บุญรอกับข้าว
จะได้เนาะ ฮัลโหล ภาษา
โลละ35 3 โล 100
เป๊ะ3 โล 100ซ้ำนี่ เนี่ยหนูชอบเนี่ยหน่วยน้อยๆอย่างเงี้ย หนูมานี่ตั้ง2 วันหนูยังไม่มีเวลาทำกับข้าว
ไม่เอาบางที่ก็ใหญ่นะ
เขาให้งบมาแค่นี้ <laughs> ซื้อตามงบ
ไม่เผ็ดเอาไว้ยังไง
ตกไหมล่ะพี่
เอ็มทั้งคนเอ็มทั้งบุญวันนี้
อารูบอกไป พี่ฮันนะเนาะพี่ฮันอารูอ่ะ
เออมีขนาดลูกกะแน่นๆนะ
และตอนนี้เองเขาก็พากันมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องกสิมีอันน้องโชคมาซอยเนาะค่ะพี่น้องน้องโชคนี่ก็จะเป็นลูกชายของป้าบุตรเนาะค่ะกสิมีน้องฟ้าอีกคนนึงน้องฟ้าเพิ่นกสิมาซอยพาแล้วกสิพากันมาแจกน้ำกันได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เองก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดของเฮาเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะต่อไปแม่นดากสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดน้ำกันต่อเลยจ้าไปเบิ่งน้ำกันต่อเลยค่ะพี่น้อง
เป็นธรรมาทำบุญเบื้องล่าง อย่าลืมด้วยนะโยมนะบูชาถ้าว่าทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งจิตทำบุญทุกชนิดให้ตั้งจิตอธิษฐาน
นะยี่แซงบ่นะ
เราอยากได้สิ่งใดก็ตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานให้ดี
พอแต่ว่าเฮาพากันขนสิ่งของลงจากรถเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เองแม่ข่อยกับพาข่อยมาอันแจ้งชื่อเนาะค่ะพี่น้องสำหรับชื่อในการที่ว่าแม่อันดามาแจกในมื้อนี้นั่นก็คือว่าเป็นชื่อเจ้าภาพโรงทานเนาะค่ะพี่น้องสำหรับโรงทานของเฮาในมื้อนี้นั้นเฮาก็สิมี3อย่างนี่ค่ะพี่น้องโรงทานแรกเลยนั่นก็คือว่าโรงทานขนมปี๊บเนาะค่ะสำหรับโรงทานขนมปี๊บนั่นเจ้าภาพนั่นก็คือป้าเอื้อมกับนาจิตเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้โรงทานที่2นั่นก็คือโรงทานส้มสายน้ำผึ้งสำหรับส้มสายน้ำผึ้งอันนี้เองก็สิเป็นโรงทานของแม่อันดานั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนโรงทานที่ 3 นั่นก็คือโรงทานบักแตงโมเนาะค่ะ โรงทานบักแตงโมนี่ก็คือว่าโรงทานของป้าบุตรเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็ขอให้พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำกันได้เด้อค่ะ สาธุ สาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่ว่าเฮาพากันเตรียมของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
คุณโยม
ก่อนที่เฮาจะทำการแจกนั้นเฮาก็จะต้องเอาของมาถวายพระซะก่อน
นางสาวสายรุ้ง ขาวทิพย์ขาวทิพย์เนาะ
สำหรับพระรูปนี้นั่น
บริจาคที่ดิน
ท่านคือเจ้าอาวาสของวัดป่าพรหมจักรของเฮานั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง
1 ไร่ 100 บาทสา
แม่อันดานั่นให้น้องอันดาเป็นคนถ่ายเนาะค่ะ
ธุ อายมท่านเชียร์
แม่อันดาให้ลาวถ่ายคลิป
มาดูความเป็นนายมนะอ้าว
พระท่านก็คิดว่าน้องอันดาถ่ายรูปเพิ่นก็ยืนยิ้มอย่างดีเด้อค่ะพี่น้อง
ก็ไปบุญด้วย นะเป็นที่ระลึกนะ
บัดนี้หลังจากที่เฮาเอาของมาถวายพระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ผมก็โยมจะถ่ายโยมแม่
เฮาก็สิพากันไปแจกโรงทานกันต่อ
ใบบุญเป็นที่ระลึกด้วยโยม
สำหรับบรรยากาศในการแจกโรงทานนั้น
ว่าครั้งหนึ่งเราได้ทำบุญถวายที่ดินกับวัดป่าพรหมจักรแก้วบริจาคที่ดิน1 ไร่
คันแม่นว่าพี่น้องคนใดอยากเห็นก็สามารถเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดของแม่อันดาได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน
100 บาท
จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
อ้าวรักมายังไงอ่ะ
สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง
มาเมื่อกี้นี่เหรอ
ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ป้าอะไร